เมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 19 มิถุนายน พ.ศ. 2563 พลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9 ติดภารกิจจึงได้มอบหมายให้พันตำรวจเอกอนุวัฒน์ สุวรรณภูมิ รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9 เดินทางมายังสน.หนองแขมเพื่อมอบถุงยังชีพ พร้อมทั้งเลี้ยงอาหารเพื่อเป็นการขอบคุณข้าราชการตำรวจสน.หนองแขม โดยมีพันตำรวจเอกอภิชาติทองจันดีผู้กำกับสน.หนองแขมพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจสน.หนองแขมและคณะกกตร.จากนโยบายของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายโครงการบำรุงขวัญและสร้างกำลังใจให้กับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ดูแลประชาชนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมา โดยได้ปฏิบัติหน้าที่และเสียสละเพื่อประชาชนพร้อมทั้งมีโอกาสสุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 แต่ก็ยังปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง และในวันนี้ทางพันตำรวจเอกอนุวัฒน์ สุวรรณภูมิพร้อมคณะกกตร.ได้ลงมือร่วมกับปรุงอาหารโดยมีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่เพื่อแจกให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจของทางสน.หนองแขมได้รับประทานหลังจากที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงที่มีวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 กันอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ในการมอบสิ่งของและเลี้ยงอาหารเพื่อเป็นการบำรุงขวัญและสร้างขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจโดยข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไม่เคยทอดทิ้งข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อย และอยู่เคียงข้างเสมออีกทั้งตระหนักถึงการยังชีพรวมทั้งครอบครัวและของเจ้าหน้าที่ตำรวจดังนั้นในวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีได้นำมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.หนองแขม ตีสมเด็จรายงาน
ท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะครับ และ จะต้องตั้งใจทำงานเพื่อองค์กรตำรวจของเรา